ใครอยากถูกลอตเตอรี่เข้ามาเลยนะครับ มา ทดสอบสูตรกันนะครับ สวัสดีครับตามสัญญานะครับที่เคยให้ไว้ คราวที่แล้วนะครับ ว่างวดนี้เราซื้อตัวไหนดีนะครับสำหรับรางวัลเลข ท้าย2ตัวนะครับ ไปกันเลยนะครับ ครับ ตามที่ผมเคยบอกในคลิปที่แล้วนะครับ คือ วันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 ก็คือออกวันอังคารนะครับ เราเอาสถิติย้อนหลัง 10 ปีนะครับ ของ ผลฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ที่เป็น
A few moments later.
10 ปีย้อนหลังนะครับเลขท้าย 2 ตัวนะครับนี่นะครับ แต่ว่าตัวเลขมันเยอะนะครับ เราจะซื้อตัวไหนนะครับ แล้วทีนี้ ผมก็จะย้อนดูให้ดูของงวด วันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ เอาตัวไหนมาจับบ้างนะครับ 1 พฤศจิกายนนะครับ มันเป็นวันจันทร์นะครับ ก็เอาสถิติ หวยที่ออกวันจันทร์นะครับ 10 ปีย้อนหลังนะครับ ก็จะได้นี่นะครับ ตัวเลขก็เยอะนะครับ แล้วทีนี้จะเอาตัวไหนมาจับอีกนะครับ ก็คือจะเอาสูตร 25 ตัวนะครับ มาจับ นี่นะครับ ตัวไหนที่มันซ้ำนะครับ ก็จะมี 53 นี่นะครับ 3 57 นะครับที่ซ้ำกัน แล้วก็ หลัก 9 นะครับ ที่ซ้ำกันก็มี 95 นะครับ แล้วก็ 99 นะครับ นี่นะครับ 99 นะครับ หลักศูนย์นะครับ หลักศูนย์ที่ซ้ำกันเยอะนะครับ เป็น 03 นะครับ 05 นะครับ 09 นะครับ ที่ซ้ำกัน หลักหนึ่งที่ซ้ำไม่มีนะครับ ไม่มีตัวซ้ำนะครับ หลักหนึ่งหลักสาม หลักสามไม่มีครับ ทีนี้เราก็จะคัด ผล ที่เหลือแล้วนะครับ 1 ก็จะมีตัวซ้ำแค่ 53 57 95 99 03 05 09 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 ตัวนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ทีนี้ ถ้า 7 ตัวมันเยอะนะครับ เราก็มาใช้สูตรอีกตัวหนึ่ง ใช้อีกสูตรหนึ่งก็คือ สูตรหาหลัก10เพราะเราจะซื้อ เป็นเลขท้าย2ตัวนะครับ เราก็ต้องหาหลัก10ขอให้มัน เจอหลัก10หลักหน่วยเราก็ไม่จำเป็นต้องหานะครับเพราะว่า มันก็จะลดจำนวนตัวเลขได้น้อยลงนะครับ หลัก10ของงวดวันที่1นะครับพฤศจิกามี2ตัวนะครับ คือมี9กับมี0นะครับมี9มี0นี่นะครับเราก็มาหาในนี้มันมีตัวไหนมี9นะครับ แสดงว่าเลข35นี่ตัดเลขหลัก5ไปนะครับ เหลือหลัก9กับหลัก0จาก
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
7 ตัว ก็เหลือแค่ 5 ตัวนะครับที่เราจะซื้อเห็นไหมครับ ก็เป็น95 99 03 05 09นี่นะครับมันก็จะเหลือแค่นี้ แล้วผลการออกฉลากนะครับ เดี๋ยวนะครับ ผลการออกฉลากนะครับ นี่นะครับดูนะครับ ก็คือ เลขล่างออก95นะครับ นี่นะครับที่เราคัด ตรงไหมครับ นี่ครับก็จะตรงตัวนี้นะครับ ขออนุญาตวงนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ก็จะเป็น95 ตัวนี้นะครับ
มันยอดมาก
นี่นะครับ ก็ตรงนะครับ นี่นะครับก็จะเป็น งวดที่แล้วนะครับมาทำทดสอบให้ดูนะครับ นี่นะครับมันก็ได้95นะครับตรงนะครับ ทีนี้งวด นี้ซื้ออะไรครับ วันที่16พฤศจิกา 2564นะครับเลขออกวันอังคารนะครับ ก็มี นี่นะครับตัวเลขวันอังคาร10 ปีย้อนหลังนะครับ นี่3 5 3 9 3นี่นะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
20กว่าตัวนะครับ
มันยอดมาก
3ครั้ง86 2ครั้ง35 39 98 1ครั้งก็มีประมาณ25ตัวนะครับทีนี้เราจะเอาหาอะไรมาตัดสูตรที่1คือ สูตร เลข25ตัวนะครับ เป็นวัน นี่นะครับสูตรที่5ตัว ก็แป๊บนึง นะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ปึ๊บนี่นะครับ ได้มาแล้วนะครับ อันนี้เป็นสูตรของ อาจารย์แมวนะครับอาจารย์แมวให้มานะครับ นี่นะครับ25ตัวนะครับได้แล้วนะครับ เราก็จะมาหาเลขซ้ำนะครับ มีตัวไหนบ้างนะครับ ขออนุญาตก๊อปนะครับ จะได้เห็นชัดๆนะครับ มี 59นะครับ
พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
53นะครับ55นะครับ9มี91 99 91นะครับ ก็ยังไม่ตรง92ไม่มี93มีนะครับ93มี แล้วก็95นะครับ95ที่ออกไปแล้วนะครับ หลักศูนย์มีไหมครับมีหลักศูนย์มี05
โอ้พระเจ้าจอร์จ
มี 05นะครับ 3
มันยอดมาก
06ไม่มีนะครับ หลัก1 14ไม่มีนะครับ19มี19นะครับที่3 19นะครับ หลัก3นะครับ หลัก3มี35ที่ซ้ำนะครับ แล้วก็39นะครับ หมดแล้วนะครับ เลขที่3 1 2 3 4 5 6 7 8 9มี9ตัวนะครับ9ตัวเยอะอยู่นะครับถ้าเราไปซื้อ ลอตเตอรี่ก็9ใบ แต่ถูกก็จะไม่คุ้มนะครับ เราก็ต้องหาสูตร อะไรนะครับ สูตรหลักสิบนะครับ สูตรหาหลักสิบนะครับ นะครับหลักสิบนะครับงวด ประจำวันที่16พฤศจิกายนนะครับหลักสิบมี เด่น3กับ4นะครับ3กับ4มี3กับ4นะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงก็เป็นคลิปหน้านะครับจะมา ทำให้ดูนะครับว่าหายังไงนะครับ หลัก3มีตัวไหนบ้างครับ โอ้ลืมครับ มันมี55ด้วยนะครับเฮ้ย33ด้วยนะครับตัวหนึ่ง หลัก3นะครับเราก็เอาแต่เลข3เนาะมี35 39 33นะครับที่ตรงกันนะครับ33 39 33 35นี่นะครับ39นะครับ หลัก3หลัก4มีไหมครับหลัก4ไม่มีนะครับ เราก็ตัดตัวหลักอื่นออกให้หมดนะครับ อ๋อมีหลัก4นะครับมี4มี4 5นะครับแต่ว่า ในเลขในปฏิทินมันไม่มีนะครับเราก็ไม่เอาเราก็ตัดเหมือนกันนะครับ ทีนี้หลัก9ไม่มีนะครับ นี่นะครับเราก็จะเหลือเลข กี่ตัวครับ เหลือเลข3ตัวเองนะครับนี่นะครับ ประจำวันที่16พฤศจิกายนนะครับเราก็จะซื้อแค่นี้นะครับ33 33 35แล้วก็39นะครับ เราก็ได้ข้อสรุปแล้วนะครับ ตามที่ผมสัญญาไว้ อาจจะซื้อไม่ทัน ก็ไม่เป็นไรนะครับงวดนี้ ก็ลองดูไปก่อนนะครับว่ามันจะเข้าตามที่ผมพูดหรือเปล่านะครับ งวดหน้าค่อยว่ากันนะครับ โอเคนะครับผมก็สรุปให้แล้วสำหรับงวดนี้นะครับถ้า ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่สำหรับ การคำนวณหาหวย เด็ดนะครับ สวัสดีครับ